ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับปรีชาเจริญทรัพย์ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับงานขุดบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับงานออกแบบนะครับพิกัดแปลงตรงนี้อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับกับเนื้อที่ สามไร่หนึ่งงานนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยจะเป็นพื้นที่นาข้าวเก่านะครับก็เจ้าของที่เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด ไร่นะแล้วก็แบ่งคนละครึ่งกับพี่น้องนะครับก็เลยมีพื้นที่ สาม ไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับหน้ากว้างรวมๆแล้วประมาณ หกสิบ เมตรนะครับการออกแบบพื้นที่นะครับการประยุกต์ให้เข้ากับความต้องการของลูกค้านะครับแบบตรงนี้เลย ขุดบ่อน้ำใหญ่เลยนะครับหน้าและหลังนำดินที่ขุดนะครับขึ้นมาถมที่ยกระดับพื้นที่สูงขึ้นมาให้เท่ากับถนนนะครับ ความต่างระดับนะครับของถนนจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับมวลดินที่เราขุดมาทั้งหมดนะครับก็จะขึ้นมาถมที่ยกระดับพื้นที่ไม่ได้เอาดินออกไปไหนนะครับถือว่าเป็นโมเดลที่สวยนะครับกับแบบงานตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการประยุกต์แบบนะครับยืดหยุ่นของแบบงานนะครับแปลงตรงนี้นะครับเราได้เข้ามาสำรวจประมาณสักสี่เดือนที่แล้วนะครับช่วงนั้นจะอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับเราได้มาดูขอบเขตพื้นที่วัดระดับพื้นที่นะครับแล้วก็ออกแบบคุยงานกันผ่านไลน์นะครับจนได้แบบที่ลงตัวราคาที่ไปกันได้นะครับกับแบบงานตรงนี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับแปลงตรงนี้เป็นเช่นไรนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางไอเดียในการขุดออกแบบแปลงเกษตรของพี่ๆที่สนใจอยู่นะครับครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ข้างหน้าของพื้นที่นะครับก็จะเป็นในส่วนของบ่อน้ำโมเดลพื้นที่หนึ่งงานนะครับความลึกที่เราขุดได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าเมตรเลยนะก็ถือว่าเป็นดินที่ดีนะครับตรงนี้เป็นดินเหนียวหนาประมาณสักสี่เมตรเลยนะครับส่วนชั้นล่างก็จะเป็นดินทรายนะครับแต่พื้นที่ข้างหลังนะครับจะเป็นพื้นที่บ่อน้ำเก่าตรงนั้นจะขุดได้ประมาณสักสี่เมตรกว่าๆนะครับข้างล่างจะเป็นดินทรายขี้เป็ดเลยนะครับเห็นไหมว่าพื้นที่แต่ละที่นะครับถึงจะพื้นที่ใกล้เคียงกันห่างกัน ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรแต่ชั้นดินข้างล่างก็ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ต้องใช้วิธีการประยุกต์นะครับยืดหยุ่นเพื่อให้งานลงตัวมากที่สุดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราขุดบ่อนะครับนำดินขึ้นมาเสริมระดับในพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้เลย ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ตรงนี้เราเสริมขึ้นมานะครับให้สูงขึ้นนะครับ นี่นะครับก็เป็นทางเข้านะครับ เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมนะครับ ขอบขอบบ่อได้เลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ขอบขอบบ่อนะ ถือว่าเป็นโมเดลที่สวยนะครับ แล้วก็สามารถ ทำประโยชน์กิจกรรมได้หมดเลยนะครับ บ่อของเราก็จะขุดเป็นชั้น เป็นเบิร์มเป็นตะพักนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นชั้นเป็นเบิร์มตรงนี้ เราสามารถที่จะทำกิจกรรมได้หมดเลยนะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหวาดเสียวหรือจะตกลงไปนะครับ เพราะว่าเราเป็น ชั้นเป็นเบิร์มเป็นตะพักอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นบ่อน้ำที่สวยเลยนะครับ ครับผมถัดจากบ่อน้ำข้างหน้านะครับ เราจะทำการขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ คลองไส้ไก่ตรงนี้เราจะขุดกว้างแค่สองเมตรนะครับ แล้วก็นำดินขึ้นทำคันแทนาหรือว่าคันล้อมเล็กๆนะครับ ตรงนี้คันล้อมเจ้าของที่ไม่ต้องการที่จะขับรถสัญจรนะครับ แค่ทำเป็นคันล้อมป้องกันเขตแดน และก็สามารถที่จะ เดินทำกิจกรรมได้ และก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้นะครับ ครับผมก็ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่โคกพักอาศัยนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ จัดกิจกรรมนะครับ เป็นพื้นที่สูงที่สุดนะครับ ยุทธศาสตร์ดีที่สุดนะครับ ตรงกลางพื้นที่นะครับ การที่เราสร้างโคกที่พักอาศัยนะครับ ห่างจากพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตรเนี่ยข้อดีเลยนะครับ จะทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวนะครับ สามารถจัดกิจกรรมนะครับ ไม่สร้างที่พักอาศัยเนี่ยติดข้างหน้าเกินไปนะครับ ไม่สร้างหลังเกินไปนะครับ ส่วนมากจะทำอยู่กลางๆพื้นที่นะครับ เพื่อให้มีความเป็นส่วนตัวนะครับ โคกที่พักอาศัยตรงนี้เรายกระดับนะครับ ให้สูงเท่ากับพื้นที่ถนนนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ โดยการยิงระดับนะครับ วัดระดับพื้นที่ฉีดสเปรย์ไว้แต่ละจุดนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการทำงานเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการทำงานนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้งานที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการทำงานนะครับ การเช็คระดับแต่ละจุด ของการถมที่นะครับ คันล้อมทั่วไปอยู่ที่หนึ่งเมตร แต่ที่พักอาศัยเนี่ยเราถมอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเลยนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่โคกที่กว้างเลยนะครับ และใหญ่เลยสามารถที่จะสร้างปลูกสร้างหรือว่าเป็นบ้านสวนหรือเป็นพื้นที่ปศุสัตว์โรงเรือนได้หมดเลยนะครับ เป็นที่จัดกิจกรรมที่ใหญ่เลยนะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ข้างหลังพื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บ่อน้ำเก่านะครับ บ่อน้ำเก่าตรงนี้นะครับ แต่ดั้งแต่เดิมคือเป็นบ่อน้ำที่ตื้นเขินนะครับ แล้วก็ขุดติดแดนเกินไป วิธีของการทำงานของเราคือการนำดินเหนียวเนี่ยไปถมขอบขอบบ่อนะครับ แล้วก็ทำการอัดบดแน่นนะครับ แล้วก็ทำการขุดใหม่รีโนเวทใหม่ ให้บ่อน้ำของเราเนี่ยมีชั้นมีเบิร์มแบบนี้นะครับ เป็นตะพักแบบนี้เลย สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บน้ำได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้นะ ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่แล้วก็สวยเลยนะครับ เราจะขุดด้วยกันอยู่ที่ประมาณสองชั้นนะครับ หลักๆชั้นดินเก่าแล้วก็ชั้นดินใหม่ ชั้นล่างตรงนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นดินทรายขี้เป็ดนะ ความลึกที่เราขุดได้ก็ประมาณสักสี่เมตรกว่าๆนะครับ ถือว่าไม่ลึกมากเท่ากับพื้นที่บ่อน้ำข้างหน้านะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่สวยนะครับ ได้ดินถมที่ยกระดับพื้นที่เยอะเลยนะครับ แล้วก็นำดินขึ้นทำคันล้อมที่นะครับ ขุด คลองไส้ไก่เชื่อมต่อทั้งซ้ายและขวาของพื้นที่นะครับเป็นคลองกระจายความชุ่มชื้นนะครับส่วนข้างหน้าเราจะต่อท่อ พี วี ซี ลิงก์หากันทุกจุดนะครับเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้ชุ่มชื้นนะครับผม ครับผมในส่วนของแบบตรงนี้นะครับเราจะมีการประยุกต์ออกแบบเพิ่มเติมหรือว่ายืดหยุ่นนะครับหนึ่งเลยยืดหยุ่นในส่วนของแบบบ่อนะครับให้มีคดเคี้ยวเพิ่มเติมสองนะครับเราจะตัดคลองไส้ไก่ประมาณสัก สี่สิบ เมตรนะครับเพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยต้องการที่จะมีพื้นที่จัดกิจกรรมปลูกสร้างเพิ่มขึ้นนะครับเราเลยทำการตัดคลองออกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้แบบงานและก็ความต้องการของลูกค้าลงตัวมากที่สุดนะครับ เป็นไงบ้างครับกับแปลงตรงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยงามนะครับจัดพื้นที่ได้ลงตัวนะเป็นแปลงบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับจะไม่มีพื้นที่นาข้าวนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจงานขุดออกแบบพื้นที่นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับสามารถที่จะ inbox สอบถามเราก่อนได้นะครับกับทีมงานของเรานะครับเดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ โค้ดไลน์เบอร์โทรศัพท์ขึ้นมานะครับสามารถที่จะ inbox สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมก่อนได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ